หนีเลยเจ๊หนีเลย
โคตรเหี้ยเลย
คือเกม Dead by Daylight นะครับผม
ครับ
เฮ้ยมึงไม่เกี่ยวไม่ได้เล่น
เอาละ
เออ
โทษโทษพอดีตั้ง
ทุกคนนะอันนี้อันนี้เป็นช่องใหม่ของผมนะทุกคนผมฝากกดกดซับด้วยนะ
เอ๊ะ
แม่งช่องเก่ามันโดนแฮ็กไปแล้วทุกคนกู้คืนไม่ได้
ใครวะ
อะไรวะ
ใครถามมึงวะ
โอ้โห ทุกคนนะดูปากมันนะเพื่อน แล้วมาเกิดด้วยกันหมดเลยอะไรเนี่ย ฮัลโหลเช็ค
ไอ้อุ้ยแท็บ
เอ้า อีก
ทัปเปอร์ทัปเปอร์
เฮ้ยมันมาตอนไหนเนี่ย เมื่อกี้กูเมื่อกี้กูโดดโดดออกมาจากไอ้นี่ไม่เจอมันเลยนะ
มันแถบแถบกลางเองมาวะ
เออว่าแม่งเอาแถบกลางเอ้ยน่าจะใช่มั้ง
อืม มึงฮิวกูดิสัตว์
ปั่นไฟนะปั่นไฟนะ
อืม ไม่มีล็อกไม่มีล็อกเครื่องนะเว้ย
มีมีมันอยู่มันอยู่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่โอ้โหมันมีนี่ด้วยว่ะ
ไอ้ที่นี่ตึงไอ้ที่นี่ตึงกูบอกให้นะไอ้ที่นี่ตึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเจอแบบเชิงต่อยไปรุ่นไปรุ่น fivem
เดี๋ยวเอาเอาย่องไวมาเนียนได้ เนียนได้ก็เนียนไปนะครับ
นี่มันมาห้องเอ้ยมันมาตั้งแท็บแบบที่เดิมว่ะ
เดี๋ยวเรา กูมาแถวไอ้นี่กันปั๊มน้ำมัน
เอาดูเกมมันนี่ now โอเค เฮีย
เชี่ยมันย่องมาทางไหนวะ โอ้ยเกือบเห็นกู
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ไปน้ำมันปั๊มน้ำมัน เอ๊ะ
เหมือนมันเซตแท็บ
แถบล่องหนเนาะ มีเกมที่นี่มี
เอาแท็บดำมาเหรอ
มีแถบล่องหนปะวะเกมที่นี่
โหเนียนกูเนียนกึ๊บเดี๋ยวกูเนียนกึ๊บ ไปบ้านเล็กอะไปบ้านเล็กอะ
เล็กเกินสัตว์ โอเค
กูฉีก กูฉีกไปโซนไอ้เหี้ยกูเห็นลุงบิว
มาเล็กไม่ได้เซตแท็บนะ
โอ้ปั๊มน้ำมันอีกไปได้โชคดี
โอ้ย เฮ้ย
ไปละโชคดี
มันไปมันมันไปละมันไปละมันไปหาแล้วมันไปหาแล้ว ปั่นนะครับกูปั่นนะครับกูช่วยด้วยครับกูเฮียครับ
เล่นสายเนียนต้องเล่นสายเนียนเห็นละ วิ่งเลยแล้วกันสายเนียนไม่ช่วยเหี้ยนะ
ไม่เปิร์กไม่ขึ้นกล้าแต่
ตัวกูโคตรป๊อตเลยเฮีย
เฮ้ย เจอแท็บเจอแท็บ
แม่งเซตตัวที่นี่ตึง
ดิสแท็บไปดิสแท็บไป
คนนี้ไม่โคตรตึงอ่ะ
กูว่านะเปิร์กจัดเต็มมากกูเห็นอะ โหแล้วหญ้าแม่งรกจังวะมองไม่เห็นเหี้ยเลย
ห้องวีด้วย สว่างไหนมันปั่นกับกูไอ้เหี้ย
โอ้โหปั่นไม่ได้เลย
ปั่นเสร็จก่อนเครื่องนึงก็ได้เอาเอาเกมไปก่อน
อืมตอนนี้ไม่ได้ปั่นไฟเลยอ่ะ
มันไม่ลงไปช่วยไว้รอเหี้ยอะไรเออลงช่วย สวยสวยช่วยดิเออ
เดี๋ยวกูเดินไปเช็คแท็บก่อน
<laughs> เขาตุ้น ปั่นเสร็จก็เข้าตุ้น
บ้านเล็กมีเครื่องปะ
ไม่มีไม่มี
มีมีอยู่ฝั่งนู้นฝั่งฝั่งตรงข้ามบ้าน
ไล่ใครวะ มามามาตรงเครื่องติด
เจอลุงบิว
อ๋อไล่ลงบิว
มามาปั่นเครื่องนี้เลยหน้าบ้านเดี๋ยวหน้าบ้าน
กูปั่นตรงโซนลงรถอะ
ปั่นแยกกันละแยกกันปั่นเลย โอ้ไกลอยู่ไกลอยู่ตรงรถแตกตรงรถแถวรถแตก
โหแม่งไปไม่ทัน
เอาเพื่อนไปละ โอ้ยเชี่ยเมื่อกี้เหม่อเกือบกด skill check ไม่ทัน สวย มันน่าจะไปตรงโทเทมไฟ
ยังยัง
โอเคมีคนมาช่วยแล้วก็ปั่นต่อแล้วกัน ช่วยยังอ่ะยังไม่ช่วยอีกเหรอ
ใจเย็นดีน้อง
ช่วยแล้วจะมีคนไปดึงแล้ว อ๋อมันมันโอเคสวยสวย
กูอ่ะกู
อุ้ยโอ้ยเชี่ยกดเร็วนะ
เก็บเพื่อนอะไรวะเพื่อนไอ้มองไอ้มองกิมันโดนมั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 นยังไม่ฮิวเลยมันอะไรไว้ นี่แต่คนนี้เล่นดีว่ะเล่นไม่เบาเลย คิดเลิกคนนี้
อยู่แถวรถแตกแถวรถแตกแถวรถแตก
ถอยดิที่แก่ไอ้สัตว์
<laughs> น่าจะมาหาเครื่องติดแหละกูว่า
เฮ้ย
เอ้าไอ้แก่
ไอ้หนึ่งทีบอดหนึ่งทีกูไม่ช่วยด้วยครับกูคนเหี้ยครับไปดีกว่า กูโคตรจะถุนนะมึงคิดดูดิ
เฮ้ยแล้วก็เออเฮ้ยต้องเน้นรอดดิวะ เราต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดด้วย ผมไม่อยากวิ่งนะผมเอาสปรินต์มาผมเผื่อไว้จะจะหนี
ต้องคุยกับใครอะ
อะไรนะ
ต้องคุยกับใครวะ
คุยกับคนดู ถึงแม้จะไม่มีถึงแม้จะไม่มีก็ตาม
อ๋อ สงสัยกูสงสัยก็เลยถาม ไม่กูไม่รู้ว่ามึงอัดคลิป
ไม่เป็นไรเพื่อนเข้าใจ ไม่เคยสนใจกูหรอก
ไปหาเลย
มาหา
เออมาหาตอนติด
ฮิวอยู่อะ อุ้ยแม่งมาแต่ไกลเลย
เหี้ยอะไรมึงมึงก็ไปที่เดิมดิสัตว์ นี่
เงาเห็นเงาไม่รู้เห็นเงาไม่ได้เงาออกมาเป็นตัวอะไรเงี้ย
มาไล่ใครไล่ใคร
มามามันเดินมาเช็คมันเดินมาเช็ค โอ้โหดิแท็บแล้ว มาแน่มาแน่
เฮ้ยมันเอาไว้แก่เฮียมันเอาไว้แก่
มันเอามันเอาเป็นมันเรียงคนดีกว่าเฮียอุ้ย มองไม่เห็นแทบ
วันนี้ก็น้ำมันนาวโอเคไม่ไล่แก่อยู่อ่าอืมช่วยเลย ในในในโรงมีเครื่องปั่นปะ
มีมี
ไอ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 ลุงลุงลุงนี่นะ
เชี่ยเมื่อกี้มองไม่เห็นแท็บ
ลุงลุงน่าจะตายลุงน่าจะตายลุงแตกลุงแตก
ปั่นเลยลุมปั่นสามคนเลย
ก็จะเสร็จ ลุงยังไม่ทำหาเลยเลยเฮียให้ให้แต่กูคิงมันไอ้เฮีย
ลุงแตกลุงอดเล่น
ปั่นคิวเขาปั่นคิว
ไหวชิวไหวชิว เอ้า
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
แถบกลางเองเหรอวะ ใช่ป่ะแถบกลางเองแล้วเมื่อกี้
โหช่วยไอ้เชี่ยไปฉายไม่ทันว่ะ
เอ้าชัดเลยแถบกลางเองเฮีย
อือ
เฮียแล้วเดี๋ยว
เจหนีเลยเจหนีเลยโอ้โหเจอสามแพ้เนี่ย
เอ้ยติดติดอืม
เจหนีเลยเจหนีเลย
โคตรเหี้ยเลย ไอเกมมันเจอกูที่ไหน
ไอ้เหี้ย ไม่ต้องตีเลยไอ้เหี้ย
แต่อย่างไวเลยเงียบงันเงียบงันจัดอะ
สวยสวยเพื่อนไปลุกเองเพื่อนไปลุกเอง
มีลูกเองมีลูกเองไปเลยจ้า
สวยสวย เหยียบกิ๊บ ตรงไหนอะ
เอ่อไกลไกลอ่ะอย่าอย่ามาไม่ต้องมาไม่ต้องมาเมื่อกี้ไม่ต้องมา เวลาตอนนี้น่าจะโจ๊กง่ายอยู่มั้งมั้งนะ
ผมเมื่อกี้อย่างเนียนนะบอกเลย
แม่งบือเลยนะเฮีย
แถบกลางเองไอ้เหี้ย
ใส่เต็มใส่เต็มคนนี้ใส่เต็ม เจเพิ่งเจอเพิ่งเจอเย็นเจมันอยู่แถวนี้อยู่
ไม่กูมาฮิวเพื่อนจะมาเล่นมาฮิวเพื่อน เออเพื่อนมาฮิวมาฮิวก่อนไม่ไม่ทันละ คนดีผมจองแล้วนะ เออสวย กลับมากลับมาแล้ว กูย้ายไปปั่นไฟนะกูย้ายไปปั่นไฟนะ
โอเคโอเคโอเค
ดูแท็บกัน อืมน่าจะไปวิ่งน่าจะไปเช็คแถวโซนนู้น
เข้าตู้เร็วเข้าตู้เร็ว
เห็นแล้วเห็นแล้วแม่งอยู่แถวบ้านเล็ก
มันเอาเพื่อนอยู่มันเอาเพื่อนอยู่
โอ้โห
ได้เวลาฮีโร่
น่าจะแขวนในตรงนี้ใกล้ๆอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้
แขวนใกล้ๆจริงนะ
แขวนบ้านเล็กเลย
เดี๋ยวขอดูเชิงกัน เอา ช่วยเลยจังหวะนี้กูช่วยละ
โอ้โหมีดอย่างยาว
ไป
เจวิ่งฉีกเลยเจวิ่งฉีกเลยถ้างั้นมันเจอมึงแน่วิ่งฉีกไปเลย มันจะเอามึงเอามึงเอามึง
กูโดนฟรีทีนึง โอ้โหมันดักหน้ากู เออเรียบร้อย ดึงเลยดึงกันเลย
ยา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 
ไอโคจัดเต็มอ่ะ มันไปนะมันไปนะมันไปนะ มันเดินวนบ้านเดินวนบ้านอยู่ เอ่อเดินมาแถวนี้ละเดินออกจากบ้านละ
มีโนวันแน่เลยคนเนี้ย แม่งเลยมันตึงว่ะ
เดินกลับมานะกลับมานะกลับมานะ แม่งเปิดตู้มันเปิดตู้ไอ้สัส
หลอนหลอนหวาดระแวงเหี้ย
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู เข้าบ้านเล็กเข้าบ้านเล็ก โอ้โหมันแม่งเดินโซนเลย เฮ้ยแล้วแถวนี้มีเครื่องใกล้ติดด้วยแม่งโซนง่ายเลย
จะมีบนโลกเดี๋ยวเพื่อนช่วย
มันมาแล้ว มันเอากูมันเอากู
ต้องปั่นวะ
เดี๋ยวกูกำลังวนกลับไปทางเดิม
เป็นมาเล็กก็ได้เจ๊มาเล็กอะ
พยายามวนไปโอ้ยเชี่ยมันอยู่มันอยู่แถวบ้านเล็กเลย เหยียบแท็บรัว
แม่งแถบมันกลางเองโคตรเกรียนอะ เพื่อนน่าจะตาย
ๆเหลือเฮียเลยครับ ชิบหายแล้วเดี๋ยว
ปั่นอยู่ก็ปั่นอยู่
บ้านตรงไหน เชี่ยมาตรงกูมาตรงกูมาตรงกู
ปั่นตรงเพื่อนใกล้ตาย
แอบไว้นะแอบไว้นะ
แอบไอ้เฮียเลยล่ะ ลมไม้แบบไม่มีอีโก้ โอ้ยเฮีย
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
กูวนอยู่กูวนอยู่กูวนอยู่
ตึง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 กูกลัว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 
โดนกูโดนละ
มันอุ้มมึงมามันอุ้มมึงมา
อุ้มเดี๋ยว ปั่นเลยปั่นเลยปั่นยาวไปแล้ว สวย โหประตูมันอยู่โคตรใกล้กันมันโซนได้เลย กูบอกเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงเลยเฮีย
กูนิ่งกูนิ่ง
อยู่แถวกูเลย
ตรงไหน
ข้างหน้ารถแตกตรงรถแตกมันเดินโซนประตูเว้ยมันเดินโซนประตู โอ้ไอ้เดี๋ยวเอาสุดเดี๋ยวเอาสุด อยู่ในตู้
มาทำประตูเฉยเลย
อยู่ในตู้
เฮ้ยมันเจอกูเหี้ย
เฮียแล้ว
เล่นได้อยู่แล้วมั้งเล่นได้อยู่
เอ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูฉีกไปเปิดประตูกูฉีกไปเปิดประตู โอ้ฉีกก็เฮียแล้ว ฉีกไปประตูเนี้ยกัน โอ้เออจริงได้ไหมเอาแถบกลางเองมา
โอ้โหเหี้ยแถบ ยึดแม่ไปไม่ได้เหี้ย
มันไปมันไปมันไปมันกลับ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 ไป
เหี้ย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  เจมเข้าตู้
<laughs> ไว้รอยเลือดมันเห็นรอยเลือดแน่เลย
โอ้ย มันจะไม่ได้ยินเสียงมึงร้องนะ มังมังมัง
มัง โดยได้ยินดิเสียงโคตรดัง
แถบ
มาแล้วเดี๋ยวเฮีย มันเก็บแท็บ
อืม ไอ้แถบมันแถบดำเลยนะเหี้ย แถบดำปะวะ
เหมือนเซตแท็บไม่มีเสียงด้วยนะ
โอ้แถบดำไอ้เหี้ยโอ้ย แถบดำกลางเอง
โคตรโคตรเกรียนนะบอกเลย
มันกลับมาอุ้มกูแล้วเจ๊เปิดเลยเปิดเลยไปเปิดเลย
ไปขอดูแท็บก่อน โหมันเอาแท็บไว้ตรงประตู
เปิดเปิดล็อกเปิดล็อก
ใกล้เสร็จยังมันกำลังไปนะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะทันปะล่ะ
แต่ถ้ามันถึงปั๊มมึงค่อยออกนะ
เจ๊ออกมาเลยเจ๊ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย สวยเจ๊ออกมาเลยออกไปเร็วออกไปเลยสวยสวยสวยทำดีทำดี ถือว่ารอดถือว่ารอด
รอดหนึ่งถือว่ารอดหมดเว้ย ใจเพื่อนทุกคนใจเพื่อนใจเพื่อนทุกคนอยู่ที่กู
เฮ้ยใช่รอดเลยเหี้ย
โอ้ยรอดอยู่ในตู้
ไอ้เหี้ย
<laughs> สเต็ปแอบตู้
เบื่อกูตายที่แม่งสัตว์เอ้ย มันเซ็ตแถบโคตรดีไอ้เหี้ย
เออแล้วแถบกลางเองนี่ไง ทุกๆสามสิบวิกำลังผีกลางเอง
แต่ไม่เป็นไรเว้ย
โอเคเฮ้ยมีออกมันมีบาร์บีคิวมีบาร์บีคิว
มันบาร์บีคิวเหรอ
เออนี่ไงบาร์บีคิว
ทำไมเหมือนเหมือนมันหาเราไม่ค่อยเจอแล้วอะ
อุ้ยแรงหนึ่งว่ะ
โอ้ดี
เนี่ย
ไม่
ไม่ใช่อันนี้เป็นหนึ่งไอ้นี่ปะ
ซ้อนมัน
หนึ่งขีดอันนี้
เออแรงหนึ่ง ไอ้ซ้อนไม่
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอพออย่างเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นเกมแล้วก็ฝากติดตามนะครับผมอย่าลืมติดตามช่องใหม่ผมด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ
Let the darkness take control.